คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อย่าลอกเลียนแบบ อย่าทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้พบกับช่อง Black Tea อีกแล้วนะคะ อ้าว วันนี้เราจะมาให้ความรู้บาคาร่ากันบ้าง เผื่อๆทุกคน เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆยังไม่รู้นะคะว่าเออ บาคาร่าเราต้องมีความรู้อะไรบ้าง มีกฎเหล็กอะไรที่เราต้องรู้ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเข้าเกมก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าที่ อืม เกมแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอสักครู่นะคะ อ่ะ กฎเหล็กสี่ข้อเลยที่เราจะต้องรู้นะคะ ควรรู้ก่อนเล่นเลยนะ หนึ่ง เลือกห้องที่เล่น เล่นไปแล้วเนี่ย ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบแปด เกม อ่า สิบแปดถึงสามสิบแปด เกม อันนี้ได้นะคะเนี่ย สองห้องนี้ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ใช้เทคนิค การเลือกห้องไปแล้ว แล้วก็ใช้เทคนิคการเดิมพันก่อนเล่น นี่เลยสำคัญเลย สำคัญเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วข้อต่อไปคือข้อที่สี่ก็คือเราต้องตั้งเป้าหมาย กำไรขาดทุนของเราด้วย อ่า เวลาเราเล่นเนี่ย หนึ่งเลยอะ เราต้องตั้งเป้านะคะ ตั้งเป้าว่าวันเนี้ย อ่า เราจะเอากำไรเท่าไหร่ สามพัน พอไหม อ่า วันนี้ได้เท่านี้ พอไหม พันหนึ่ง พอไหม เราต้องตั้งเป้า เออ ถ้าวันนี้เราเสียพันหนึ่ง สองพัน เลิก ใช่ไหมคะ เราต้องมีกฎเกณฑ์ ต้องมีกฎให้กับตัวเอง ไม่งั้นเราก็ เออ จะแบบหลงระเริงในการเล่นเนาะ สิ่งที่ควรรู้เลยนี่แหละค่ะ หลักๆ สี่ข้อ หนึ่ง เลือกห้องที่เล่นไปแล้ว สิบแปดถึงสามสิบแปด เกม สอง เลือกห้องตามเขาไพ่ที่เราถนัด อ่ะ เอาจริงๆแล้ว อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยข้อที่สองคือ เราต้องเลือกที่เราถนัดอ่ะ เราคิดว่าเราถนัดตรงไหน อ่ะ อย่างเราถนัดสกอร์ยาวๆไหลยาว เอ้า เราก็ต้องเอาห้องเลือกห้องที่เราถนัดตามนี้ หรือว่าเราจะชอบปิงปอง นี่ไง สกอร์ปิงปอง เลือกไปเลยค่ะ ปิงปอง มันก็จะง่ายต่อการที่เราจะเล่น หรือว่าคนที่เล่น สาม สอง หนึ่ง อ้าว แล้วต่อไปจะไปแดงหรือเปล่า อ่า อะไรอย่างงี้ มันก็แล้วแต่ความถนัดของคนด้วยนะคะ คือเอาจริงๆ ทุกที่เขามีกลุ่มนำเล่นอยู่แล้ว แต่มันก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะมาพลิกแพลงใช้แบบไหน ถูกไหมคะทุกคน อ่ะ อันนี้คือข้อคิดนะคะที่ฝากไว้ให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้ อ่า ในการเล่นบาคาร่าควรรู้อะไร วันนี้น้องก็เลย อ่า จะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ลองดูว่า เออ ที่บอกไปแล้วแบบลองไปใช้ดูนะคะ เผื่อมันได้ผล อ่า มันเป็นทริคที่แบบว่าควรรู้ค่ะ เทคนิคการเดิมพันก่อน อืม ใช่ อันนี้คือเรา เราต้องรู้หลักๆในสี่ข้อนี้ก่อนนะคะ ว่า เออ อ้าว อันนี้มาไม่ใช่นะคะ นี่ อ่า แดงสอง น้ำเงินสอง อ่า เนี่ย สกอร์ต่อไปมันจะเป็นยังไง เรา เราควรที่ว่าต้องรู้หลักๆของมันว่า เออ มันจะไปประมาณไหน การเล่นเราก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ ว่า เออ เวลาเราลงทุนไปแล้วอ่ะเนาะ เราก็อยากได้เงินเราคืนมาได้กำไรเรางอกเงยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยมาแชร์ความรู้ประสบการณ์ในการเล่นมานะคะทุกคน <laughs> อ่า เล่นทุกวันเราก็มีความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไป หรือว่ามีพี่ๆท่านไหนที่อยากจะแชร์ความรู้มา ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลย อ่า แล้วหรือว่าอยากจะให้น้องพูดในแนวไหน หรือว่าแบบไหนบ้างพี่ๆแนะนำน้องมาได้นะคะ อ่า แล้วก็น้องขอฝากขอบคุณที่ อ่า คนติดตาม พี่ๆที่ติดตามดู ติดตามชมน้องนะคะ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่า ขอแว็บ ขอแว็บสักตาหนึ่งเนาะ โอ้ยไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> อ่า เดี๋ยวออกห้องใหม่ เอาแทนทันหน่อย เอาไปห้อง อ่า เอาปิงปองสวยนะ อ่า เชะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แถแป๊บหนึ่งนะ อ่า น้ำเงินหรือเปล่า อ่ะ ตาม ตามน้ำเงินสักห้าร้อยก่อนนะคะ พี่ๆ อ่ะ ลองดู เอามาให้ความรู้แล้วก็มาหากำไรสักนิดนึง อ่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อ่ะ แปดแต้มสวย อื้อหือ เก้าว่าสวย เห็นไหมคะทุกคน อ่ะ การเลือกห้องนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ อืม แป๊บเดียว ถ้าเราเลือกห้องถูกแล้วเรามันเป็นสกอร์ที่เราเป็นกราฟไพ่ที่เราถนัด อ่า อันนี้โคตรสำคัญเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะคะ เออ อยากให้น้องพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้เราลากันแค่นี้ก่อน อ่า มาบอกทริคความรู้ดีๆกันค่ะ อ่า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ลากันแค่นี้นะคะ